ด้วยจิตใจที่รักในอาชีพเกษตร และเชื่อมั่นในทฤษฎีใหม่ของในหลวง ครูทักษิณ ไวยรัตน์จึงหาซื้อที่ดินเสื่อมโทรมที่ชาวบ้านปล่อยทิ้งร้าง เพื่อทำการทดลองทฤษฎีใหม่ ตั้งแต่การสร้างแหล่งน้ำ การปลูกพืชผสมผสาน และการปรับปรุงบำรุงดิน
เมื่อก่อนนี้เป็นพื้นที่ ที่ปลูกอะไรไม่ได้เลยครับเพราะว่าที่พื้นนี้หน้าดินไม่มีมีแต่ดินทรายที่เขาจะเอาไป ผสมปูนนะครับ
ผ่านมา 20 ปี ที่ดินวิกฤตเสื่อมโทรมที่ทุกคนหันหลังให้ กลับกลายเป็นศูนย์เรียนรู้วิชาพึ่งตนเอง ให้กับชาวบ้านและผู้สนใจ จนได้รับฉายาว่าเป็น โรงเรียนเกษตรอินทรีย์บ้านคุณครู
ไร้หน้าดินถิ่นขาดปุ๋ยนะครับ ก็เลยมาปรับปรุงใหม่ก็ทำคันคูล้อมบริเวณที่เราซื้อมานะครับ ปีแรก ก็ไม่ประสบผลสำเร็จ น้ำป่าไหลลงมาชะล้างหมด เกลี้ยง ปีที่สองทำอีก ก็เอารถแมคโครจ้างรถแมคโครเลยทำ ลงทุนเยอะประมาณ 3-4 แสนครับ ก็เลยอยู่เสร็จแล้วก็ปลูกต้นไม้ แล้วก็ดินที่ทำบ่อทำขุดเอาน้ำนี่ครับ ไปทำที่บ้านด้วยแล้วก็ทำเป็นคันคูล้อมไม่ให้น้ำป่าเข้า ให้น้ำป่าลงที่สาธารณะตรงข้างจะเป็นที่สาธารณะ เป็นคลองน้ำสาธารณะ แล้วก็ปลูกต้นไม้ครับตอนแรกปลูกไผ่ก็คือไผ่นี้เขาจะยึดดินทรายนี่ยึดเป็นคูที่ดีเลยครับแล้วก็มาปลูกต้นไม้ต้นประดู่แล้วก็ต้นมะม่วง จัดเป็นพื้นที่เกษตรทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้บอกเกษตรกรว่าท่านที่มีที่แล้วให้ทำเป็น สัดส่วน 30 30 30 10 30 แรกก็คือปลูกต้นไม้เศรษฐกิจ 32 ก็คือ ปลูกข้าว 30 ที่ 3 ก็คือแหล่งน้ำยังไงทำเกษตรต้องมีแหล่งน้ำขาดแหล่งน้ำไม่ได้ ก็คือเอายึดหลักของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาทำ ก็ได้ผลตั้งแต่ปี 37 ก็ถึงตอนนี้ประมาณ20 ปีพอดีนะครับ ศูนย์เรียนรู้ตรงนี้ทำหน้าที่คือ 1 ให้ความรู้เอาบุตรหลานที่อยู่ในโรงเรียนที่เขาด้อยโอกาสที่พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยอยู่กับยายเรียนหนังสือนี่คือยายนี่ยังไงเขาก็ทำไม่เป็นการบ้านก็มาเรียนอยู่ตรงนี้มาปรับอยู่ตรงนี้มาปรับใหม่เพราะว่าแฟนเป็นอาจารย์ที่สอนอยู่ สองให้ความรู้แก่เกษตรกรเด่นที่สุดคือเกษตรผสมผสานที่อยู่ที่นี่นะครับ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงหมูเลี้ยงวัวเลี้ยงกบมีแหล่งน้ำก็เลี้ยงปลาบนแหล่งน้ำก็มีเป็ดมีห่านด้วยอย่างเงี้ยครับ มันจะเกื้อกูลกับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เอานำมาใช้ผสมผสานก็เอานำมาใช้ก็ของพระเจ้าอยู่หัวทั้งนั้นนะครับที่นำมาใช้ คือที่หนึ่งเลยจัดการดินครับจัดการดินก็คือดินที่ไม่มีปุ๋ยนี่เราจะทำยังไงดินปลูกแล้วไม่สวยนี่ดินปลูกแล้วไม่งามนี่ผมต้องให้ความรู้คือดินเค็มอย่างนี้ เราจะทำยังไง คือในหมู่บ้านก็ต้องมีดินเค็มนะครับมีดินไร้หน้าดินก็เหมือนของผมก็มีแต่เขาปล่อยทิ้งรกร้างเพราะว่าเขามีทุนทำเขาบอกเขามีทุนมันต้องลงทุนเยอะเขาบอกอย่างนี้นะครับแต่ผมก็เลยบอกว่าลงทุนไม่เยอะ เดี๋ยวผมพาทำต้องมาเข้ากลุ่มมาเรียนที่ผมก่อน มาเรียนเอาทฤษฎีก่อนในห้องก่อนแล้วค่อยไปปฏิบัติคือจัดการดินจัดการยังไงเราต้องเพิ่มจุลินทรีย์ลงในดิน จัดการดินก็คือเสริมเพิ่มจุลินทรีย์ในดินใช่ไหมครับให้ความรู้เขาว่าจุลินทรีย์มาจากแหล่งไหนมาจากที่ใดใช่ไหมครับผมก็ไปเรียนมาเรียนจบแล้วก็มาเผยแพร่ก็เรียกเข้าประชุมเรียกเข้าคุยมาทำเสร็จแล้วก็เอาไปใช้ในดินตัวเองว่าลองดูว่าได้ไหม แล้วก็จัดการน้ำ ครับจัดการน้ำมีแหล่งน้ำธรรมชาติบ้านบ่อล้างนี่มีแหล่งน้ำธรรมชาติที่สมบูรณ์ที่สุดปูปลานี่เพียบ เมื่อก่อนนี้ไม่ต้องไปหาไกลครับ แต่ตอนนี้นั่น มันไม่มีเพราะว่าชะล้างสารเคมีลงผมก็รณรงค์ว่าการจัดการน้ำก็คือไม่ให้น้ำเน่าเสียเวลาน้ำเสียเราทำยังไงเราก็ต้องทำ จุลินทรีย์ลงในน้ำก็คือน้ำขาดอากาศหรือว่าขาดจุลินทรีย์ในน้ำถูกไหมครับก็ทำ EM บอลปั้นเป็นก้อนแล้วโยนลงเราก็ให้ความรู้เขาว่าเวลาน้ำเสียปลาตายทำยังไง เมื่อก่อนนี้คือตายก็ตายไปไม่มีอะไรถ้ายังไม่ตายก็เก็บมากินใช่ไหมครับเขาจะไม่มีที่บำบัดไม่รู้จัก จัดการพืชก็คือ พืชมันต้องมีศัตรูพืชเวลาเราปลูกผักมันต้องมีศัตรูพืชเราจะจัดการยังไงเพื่อว่าให้พืชเรามันสวยเราจัดการดินเสร็จแล้วเนี่ยถ้าดินดีเราปลูกพืชก็สวย สวยแล้วเขาก็มีภูมิต้านทานก็เหมือนกันคนใช่ไหมครับถ้าเลือดดีแล้ว คนนี้ก็ร่างกายแข็งแรงเหมือนกันกับพืชแล้วก็ศัตรูหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บมันก็จะไม่มี พืชก็เหมือนกันครับถ้าสมมุติแข็งแรงแล้วมันจะรักษาง่ายป้องกันง่าย ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือป่า3อย่างประโยชน์4อย่างอันนี้เราต้องพูดประจำ รณรงค์ประจำว่าปลูกป่าแล้วได้อะไร นะครับนี่ ป่า3อย่างก็1ป่าใช้เอาไว้ใช้ก่อนคือปลูกไว้ใช้ก่อนคือเผาถ่านอย่างน้อยต้องเผาถ่านทำเถียงไร่เถียงนาถูกไหมครับสร้างบ้านอย่างน้อยก็สร้างบ้านอันนี้คือทำใช้ แล้วก็ปลูกกินก็ต้นไม้ที่ กินผลได้คือมะม่วงอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ป่าที่4ก็คือป่าเศรษฐกิจต้นประดู่ต้นยางต้นยางนาต้นอะไรต้องปลูกนะครับเพื่อ ไม่ทำบ้านก็ทำขายเอาไว้ขายป่า3อย่างก็คือ ป่าเอาไว้กิน แล้วก็ป่าเอาไว้ใช้แล้วก็ป่าเศรษฐกิจนะครับป่าเศรษฐกิจก็คือประดู่นะครับต้นประดู่ นะครับต้นแดง ต้นกระบากนะครับอันนี้คือเอาไว้ใช้ป่าเศรษฐกิจนะครับเอาไว้ขายนะครับแล้วก็ต้นมะม่วงนี่เป็นป่ากินนะครับที่เอาไว้กินแล้วประโยชน์4อย่างประโยชน์ก็คือในตัวของมันอยู่แล้วนะครับแต่อย่างที่4ก็คือ ชะลอน้ำนะครับตอนชะล้างลงไป ในบ่อนี้ครับแล้วก็ให้ร่มเงานะครับให้ร่มเงากำจัดมลพิษนะครับอันนี้คือประโยชน์ อย่างที่4นะครับผม ปกติคนที่มาเรียนรู้เขาก็มีเผาถ่านอย่างเดียวรู้จักเผาถ่านอย่างเดียวเอาถ่านไปขาย เอาไปใช้ถูกไหมครับแต่อยู่ตรงนี้ก็สอนต่อยอดให้เขาว่าเผาถ่านได้อะไรก็คือได้น้ำส้มควันไม้น้ำส้มควันไม้ทำอะไรไล่แมลงได้ทำฮอร์โมนได้2 in 1 ทำฮอร์โมนถั่วเหลืองเอาถั่วกากถั่วเหลืองที่เราทำจากน้ำเต้าหู้กากมันที่เหลือที่ไม่ใช้ไม่ได้เอามาหมักใส่กากน้ำตาลแล้วก็ผสมกับน้ำส้มควันไม้7 วัน ก็เอาไปกรองแล้วก็เอาไปสมน้ำฉีดเป็นฮอร์โมน เผาถ่านแล้วก็เก็บน้ำส้มควันไม้ เพื่อจะไปไล่แมลงหรือว่าทำฮอร์โมนถั่วเหลืองนะครับอันนี้คือเตาแบบสมัยเก่าก็ใช้ได้ก็ทำได้แต่เตาแบบสมัยใหม่ก็คือเตาซิ่งเขาเรียกเตาซิ่งนะครับ เผาครั้งหนึ่งเอาออกก็ได้2กระสอบได้ถ่าน2กระสอบได้น้ำส้มควันไม้2 ลิตรนะครับ2 ลิตร นะครับ1 ครั้ง นะครับนี่คือผลพลอยได้จากป่า3อย่างประโยชน์4อย่างนะครับ อีกฐานหนึ่งก็เลี้ยงสัตว์ เลี้ยงไก่พันธุ์พื้นเมืองผสมยังไง เลี้ยงยังไงไม่ให้เขาตาย คือถ้าไม่ตายเราก็ได้กำไรถูกไหมครับ เพราะว่าลงทุนไม่เยอะ อาหารหลักก็คือต้นกล้วยสับสับสับแล้วก็ขยำใส่ลำใส่ปลายข้าวให้เขากิน อันนี้ก็คือเร่งการเจริญเติบโตเขาไม่ต้องไปกิน อาหารที่ซื้อมาแพงๆ อันนี้เขาก็อยู่ได้เพราะว่าไก่พื้นเมืองเขามีภูมิต้านทานอยู่แล้วนะครับถ้าสมมุติมีโรคระบาดจะทำยังไง เราก็ให้ความรู้เขาว่า ก่อนที่เขาจะมีโรคระบาด เราต้องทำความสะอาดเล้าให้เรียบร้อยหว่านปูนขาวใช่ไหมฆ่าเชื้ออย่างนี้ครับก่อนที่เราจะเอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เข้ามาเราก็ล้างทำความสะอาด อาบน้ำก่อน ล้างก่อนนะครับอันนี้คือเบื้องต้น ฐานนี้คือฐานการจัดการสัตว์นะครับไก่พันธุ์พื้นเมืองเป็ดเทศนะครับพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็ ห่านพันธุ์พื้นเมืองนะครับ เลี้ยงไก่ไข่เพื่อเอาไข่ไว้บริโภค ที่เหลือก็ขายนะครับเป็นรายได้เสริมนะครับผม ไก่ไข่พอดีเลยครับตัวนี้ไข่พอดีเลยครับวันนี้ก็ได้1ลูกแล้วนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็มีอีก1ลูกนะครับเพราะว่า2ตัวต้องสลับกันไข่นะครับวันละลูกวันละฟองนะครับก็พอดีกินนะครับผัวเมีย2คนนะครับผมเป็นพันธุ์ปักกิ่งครับไข่ดกด้วยนะครับ ไข่มันจะดกแล้วก็ตัวมันโตเร็วครับ มันเป็นพันธุ์ปักกิ่งแล้วก็โตเร็ว แต่เราตอนนี้คือเอามาผสมกับพันธุ์พื้นเมืองครับมันจะได้ทนต่ออากาศ แล้วก็ ไม่ติดเชื้อโรคนะครับ หาวิธีเองครับ เพราะว่าพันธุ์พื้นเมืองมันตัวเล็ก โตสุดก็3 โล แต่ตัวนี้โตสุด8 โลครับตัวผู้คือตัวผู้นี่กระทงนี่ขายได้เลยครับ5 โล โลละ90 บาทบ้านผมปีที่แล้ว300 กว่าตัวนี่หมดเกลี้ยงเลยครับเหลือแต่พ่อแม่พันธุ์ประมาณ10 14 ตัวมันจะมีไข่ฟักเองแม่มันฟักเองครับประมาณ 4-5 วันก็ออกลูก ออกมาแล้วเราก็ไปอนุบาลมันมีคอกอนุบาลครับอยู่ตรงนั้น แล้วก็โตขนาดนี้เราก็ปล่อยครับ ปล่อยให้เขาเล่นน้ำมันจะไม่เครียด ถ้าขังไว้นะมันจะกีกกัน มันจะกีกกันไม่เหมือนไก่มันไม่เหมือนไก่ถ้าไก่มันจะกิกแต่ขน แต่เป็ดมันจะกิกถึงเนื้อเลยครับตายห่านนี้ ก็เขาไม่ค่อยนิยมกินหรอกแต่เอาเก็บไว้เผื่อมีหมามีอะไรเข้ามามันจะร้องหมามันจะตื่น หมาจะมากัดเป็ดกัดไก่มาทำร้ายเป็ดทำร้ายไก่แล้วก็คนด้วยครับ ขโมยมาอย่างนี้มันจะร้องเสียงดังเราก็ได้ยินนะครับ ก็บอกเขาวิธีว่าหมูหลุมเลี้ยงยังไงหมูอินทรีย์เลี้ยงไงอาหารให้กินก็กินอาหารเหมือนกันกับไก่หมูก็สับต้นกล้วยสับผักตบชวาที่อยู่ ในบริเวณของเรา คือเราลดรายจ่ายไม่ต้องไปซื้ออาหารมาให้กินซื้ออาหารมาซื้อยามามันก็มีสารพิษตกค้าง สารเร่งเนื้อแดงเร่งอะไรมีทุกอย่าง นะครับแล้วก็มูล ที่เหลือออกมามันก็มีสารพิษออกมาจากมูลแล้วก็ไปใส่มันก็ไม่เป็นอินทรีย์ อันนี้ความเชื่อนะครับแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้วัดว่าเขามีหรือเปล่ามีจริงๆหรือเปล่าแต่เราเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับคือเอามูลสัตว์มาจากข้างนอกก็เหมือนกันอยู่ที่ฟาร์มเขาก็ต้องฉีดยา เร่งเนื้อแดงฉีดยาเพนิซิลลินใช่ไหมครับ แล้วก็มูลถ่ายมูลออกมาเขาก็เป็นไม่เป็นอินทรีย์เขาก็เป็นเคมีอยู่ดี มาฐานเรียนรู้ครับเรื่องขยายพันธุ์พืชนะครับ โดยเฉพาะผักหวานนะครับเพราะว่าเป็นจุดเด่น ของศูนย์เรียนรู้บ้านคุณครูนะครับผักหวานคือ กล้ายากมากนะครับเกษตรคนไหนที่ว่าเก่งๆนะครับเขาก็ยอมนะครับว่า ผักหวานนี้กล้ายังไงนะครับแต่ผมมีตามผืนบ้านเรานะครับเอามาใส่มันจะมี ปนเปื้อนมากับสารเคมีนะครับเพราะว่าผักหวานเขาไม่ชอบ เคมีนะครับคือใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาตายเลยครับแต่ดินธรรมดาเอามาปลูกเขาก็ตายครับนอกจากเราต้องขุดหน้าดินออกให้หมดซะก่อนแล้วเอาตรงกลางดินครับมาก้ามันถึงจะเกิดนะครับมันถึงจะแตกนะครับอันนี้ปลูกยากเวลาปลูกก็เหมือนกันครับถ้าสมมติเราเอาไปปลูก ตรงที่มีใส่ปุ๋ยเคมีน่ะมันจะตายเลยครับ ไม่ถึงอาทิตย์ครับตายแน่นอนรดน้ำถึงรดน้ำก็ตายนะครับ อันนี้ คือผักหวานสูตรกล้าผักหวานนะครับขยายพันธุ์พืชนะครับ หมู่บ้านหมู่13ตอนนี้ผมจะให้ทำบัญชีหมดผมจะทำบัญชีเองทำแล้วไปแจกให้เขาจดเสร็จแล้วสิ้นเดือนมาเอามาตรวจเสร็จแล้วคนไหนทำดีแล้วก็ให้รางวัลอันนี้คือแรงจูงใจให้เขาทำเสร็จแล้วเขาจะรู้รายรับรายจ่าย เราจะรู้ว่าเขาเสียไปเท่าไหร่ส่วนไหนที่เขาจะไม่ควรเสียส่วนไหนที่เขาควรที่จะเสียอย่างนี้ครับคือให้เขารู้ เพราะว่าถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ ทุกคน เป็นเกษตรกรนี่เขาทำนาทุกปีแต่เขาไม่รู้รายรับรายจ่าย เขารู้แต่รายรับแต่รายจ่ายเขาไม่รู้ว่าเขาจ่ายไปเท่าไหร่แต่เขาขายข้าวเขารู้เลยว่าได้ 20,000 30,000 เขาบอกว่าได้กำไรของเขาแล้ว เนี่ยขายข้าวได้กำไรแล้วแต่ต้นทุนเท่าไหร่เขาไม่รู้ เราต้องบอกว่า เวลาทำงานนาเนี่ยทำอะไรบ้างจ่ายค่าอะไรบ้างเราก็ต้องเขียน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 ให้เขาดูแล้วก็มาติดแปะให้เขาดู ให้เขารู้เห็นจริงแล้วก็ไปปฏิบัติจริง แล้วกลับไปที่บ้านก็ไปทำที่บ้านไปปฏิบัติที่บ้านแล้วก็ตามไปดูไปประเมิน อันนี้มีติดตามประเมินผลด้วยนะครับศูนย์เราจะเป็นแบบนี้ อยู่ในศูนย์ของเรานี่ เต็มไปด้วยความรู้นะครับปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ อันนี้คือความรู้ แต่คนที่เข้ามาเรียนรู้กับเรานั่นเขาเป็นเกษตรกรใช่ไหมครับเราจะสอนก็เรื่องคือปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ขายหรือว่าจำหน่ายไว้คุยกันทีหลังเพราะว่า ชุมชนของเรานี่ศูนย์ของเรานี่เน้นคือทำกินทำใช้ทำกินลดรายจ่าย ทำใช้เพิ่มรายได้แล้วก็ปลอดภัยชุมชนปลอดภัยก็คือไม่ต้องใช้สารเคมี อันนี้คือองค์ความรู้อยู่ข้างในเราสอนอย่างนี้ครับหลักๆ3อย่างนี้ครับทำกินทำใช้ สร้างความปลอดภัยในชุมชนครับ
ทีแรกผมก็ไม่ได้ลงมือทำอะไรหรอกครับ ผมก็มาอบรมเฉยๆ มาดูงานกับเขา เขาก็เลยอธิบายให้ฟัง หลังจากนั้นก็มีแรงบันดาลใจครับผม ที่จะทำ เรื่องพวกนี้ขึ้นมาให้กับตัวเองได้ใช้บ้าง ที่ไร่ที่นาผมแต่ก่อนผมก็เคยใช้ผสมกะเคมี เป็นปุ๋ยชีวภาพเดี๋ยวจะซื้อมากระสอบละ200-300นะครับเคยมาใช้เหมือนกัน แต่พอเรามาทำตรงนี้ เราไม่ต้องซื้อเลยตรงนั้นครับ เราจะลดการซื้อกระสอบละ350ไม่ต้องซื้อแล้วครับ ก็ทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าจะ จิตใจก็จะมาทางนี้หมดแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็น จิตสำนึกเราจะเริ่มปรับเปลี่ยนทัศนคตินะครับ
ผมเป็นคนขายสินค้าเกษตรของที่ผมได้ขายนะของที่ผมเอามาขายในชุมชนถ้าผมเข้ามาในหมู่บ้านเขาจะรู้กันเลยถ้าได้ยินเสียงรถผมมาได้ยินเสียงผมมาแล้วจะสีอินทรีย์มาแล้วถั่วผมพริกผมอะไรเซ็ตเสื้อกินได้เลยเพราะในสวนผมนี่ผมไม่เอา เคมีเข้าศึกษามามากพอสมควร ก็เลยเข้าใจเรื่องนี้เพราะผมทำงานอยู่ที่รพสต.ผมก็ได้รับเรื่องนี้เหมือนกันได้มีความรู้เรื่องสุขอนามัยเห็นไหม อะไรมันเป็นฐานปนเปื้อนต่อชีวิตเราแล้วกินเข้าไปตายผ่อนส่งหรือเปล่า เราได้กินของเราทำเองเราก็เชื่อว่าของเราไม่มี สารปนเปื้อนใช่ไหมถึงของผมจะมีรอยแทะของแมลงบ้างเขาก็เชื่อว่าเพราะเขาไม่ฆ่าแมลงเพราะเขาไม่ใส่สารเคมีเขาก็เลยชื่อดี
คือเราเน้นในชุมชน เราไม่เน้นคือไปขายที่อื่นแล้วก็เน้นไม่เน้นมาตรฐาน มาตรฐานอยู่ที่ใจ คือเกษตรอินทรีย์นี่ผมคิดว่าเป็นเกษตรคุณธรรม นะอันนี้ใจผมนะครับผมก็สอนว่าเป็นเกษตรคุณธรรม คือเราไม่ใส่ ก็คือ เราก็กินได้คนอื่นก็ต้องปลอดภัยเหมือนกัน นะครับอันนี้คือในศูนย์ของเรานะครับ